คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ถ้าใครศึกษาไว้และปฏิบัติให้ถึงด้านจิตเป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นจะไม่มีความยากจนเข็ญใจขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆที่ปรากฏจะก็สามารถกำจัดปัดเป่าให้ได้โดยที่สิ้นเชิง หมายความว่าคนที่ปฏิบัติถึงสมาธิและบุคคลนั้นจะไม่จน แต่ถ้าว่าบุคคลใดปฏิบัติเพียงแค่เบาๆคือ สวดมนต์ในคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้คืนละสามจบห้าจบเจ็ดจบหรือเก้าจบเป็นที่สุด ทั้งหัวค่ำและเช้ามืด แล้วก็ใส่บาตรเป็นนิจ ก่อนที่ทำกิจอะไรก็ตาม ให้ว่าคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ก่อนหนึ่งครั้ง ท่านจะรับราชการก็ว่าคาถาก่อนหนึ่งครั้งจะค้าจะค้าขายก็ว่าคาถานี้หนึ่งจบ ตอนเช้า เวลาจะใส่บาตรเมื่อบูชาพระด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้คืนละกี่จบเวลาจะใส่บาตรให้จบขันข้าวโดยคาถานี้เท่านั้น เท่าจำนวนที่สวดในเวลากลางคืนและตอนเช้า ถ้าทำอย่างนี้เป็นปกติที่ว่าเป็นการปฏิบัติแบบเราเรา สามารถที่จะยังบุคคลผู้นั้น ให้เป็นผู้ไม่ขัดข้องในทรัพย์สมบัติได้ว่าหากินพอกินพอใช้ พอแก่ความต้องการ ทีนี้ถ้าบุคคลใดเจริญกรรมฐานคาถานี้เป็นพระกรรมฐานให้เป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นก็จะถึงความร่ำรวยในทรัพย์สมบัติ นี่สบายอย่างนั้น เมื่อทราบถึงคุณสมบัติของคาถาบทนี้แล้ว หลวงพ่อปานก็ขอเรียนมา คาถาบทนี้ขึ้นต้นว่าอย่างนี้ พุทธมะอุนะโมพุทธายะสำหรับคำนี้ว่าครั้งเดียว ต่อไปว่าวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะสวาโหม อันนี้แหละ ที่ว่าสามครั้งหรือห้าครั้งหรือเจ็ดครั้งหรือเก้าครั้งตามอัธยาศัยโดยเฉพาะการสวดมนต์เป็นประจำถ้าว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเขาให้ว่าโดยตรงแต่ทางที่ดีแล้วท่านเคยแนะนำให้ว่าเจ็ดครั้งหรือเก้าครั้งไม่ว่าสามครั้งเลยรู้สึกว่าจะขี้เกียจเกินไป คนเราถ้าต้องการความดีต้องการความร่ำรวยเขาอุตส่าห์สละแรงกายแรงงานไปทำงานกลางแดดกลางแดดกลางฝนเหนื่อยยากยังทำได้ ก็แค่สวดมนต์เพียงเจ็ดจบหรือเก้าจบเท่านี้ทำไม่ได้คนประเภทนั้นก็ไม่ควรจะร่ำรวย ควรจะกินหญ้านะมากกว่ากินข้าว นี่เป็นความเห็นของฉันนะ ไอ้ความเห็นนี่อย่าตามฉันนักฉันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา ทำอะไรโดยมากฉันมักจะเอาชีวิตเขาแลก จะทำงานทุกอย่างสมัยเป็นฆราวาสก็ตามมาเป็นพระก็ตามถ้าจะต้องฉันคิดว่าฉันจะทำอะไร ฉันจะต้องพยายามทำสิ่งนั้นให้เสร็จ ถึงแม้ว่าจะยากลำบากในการเอาชีวิตคนแลกฉันก็ยอมพลี นี่เป็นคติของฉัน แต่ว่าดูเหมือนว่าคติอันนี้จะตรงกับอัธยาศัยของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานเองท่านก็มีคติอย่างนั้นท่านเคยเล่าให้ฟังว่าการเจริญกรรมฐานก็ดีการธุดงค์ก็ดีการปฏิบัติปฏิบัติกิจการงานต่างๆใดๆก็ตาม ท่านเอาชีวิตเข้าแลก ว่าสิ่งนี้ถ้าต้องการให้สำเร็จคนอื่นบอกว่าไม่สำเร็จแต่ว่าท่านคิดว่าจะทำให้สำเร็จ ท่านยอมตาย ถ้าว่าทำสิ่งนั้นไม่ได้ ในความคิดเห็นอย่างนี้ถ้าจะกล่าวเป็นบารมีเขาเรียกกันว่าปรมัตถบารมี ผู้มีจิตทำจิตเข้าถึงขั้นปรมัตถบารมีเขาก็ทำกันอย่างนั้นทุกคน นี่ เป็นคติในพระพุทธศาสนาที่นักปฏิบัติจะพึงปฏิบัติ